แม่แด้มาฮอดเมืองเนาะจ้า
มาฮอดวังหันจ้ามาแต่ตี 5
<laughs> คือฮอดแม่ตึ๋มหลายเลยมาติ <laughs> จ้าโอ้ด้านในฮอดหัวหน้าบ้านหัวหน้าอยู่
คือฮอดแม่ตึมเลยมานี่แวะนี่ก่อนบ้านเขาฮอดบ้านบอสนก จ้า
คือฮอดแม่ตึ๋มคักเนาะ
คือฮอดแม่ตึ๋มคักมาเลย
ก็คือฮอดลาวคือกัน
เพิ่นโพส
เราสิมาซื้อมาม่าพุ่นน่ะเราเอาวางไว้พื้นพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ไปพื้นแล้ว
จะแม่นวางไว้ต่ำคัก เนี่ยหนาวบ่แม่จะไปพุ่นหาออกงาน
หนาวต้นตี 5มาสักงอก็ใส่สุดสาวเกาหลีตีนี่เห็น
ใช่สุดสาวเกาหลีสุดเต็มตัวแล้วเลยได้นั่น
สาวเกาหลี สาวเกาหลีแต่ว่าตีนทาง
<laughs>
เกาหลัง
ตีนบ่ใส่รองเท้าคือบ่ใส่ถุงเท้าแม่เจ้า มันหนาวเด้อบ่ใส่ถุงเท้า
มันหนาวมันเวลามันเหยียบอัน รถมันบ่ถนัด
โอ้แม่นอยู่ดอกเขาบ่จะว่าหยังให้เซาได้รองเท้าพุ่นเด้เขาว่ามัน
เวลามันเหยียบอันนั้น ค่ะ มีอันนั้นบ่
มีหยัง
บุหรี่
มี
เอาใส่เอาบุหรี่ซื้อ
อย่าฟ้าวเว้าเรื่องบุหรี่เดี๋ยวสิเอาให้ดอก เอาเจ้าเอาได้แน่ไป
นี่เอา
จะเอามาม่าเราสิซื้อมาม่าแม่จ้าพุ่นน่ะ มาม่าซื้อหลายอยู่ซื้อมาม่าเป็นกล่องไปอัดไว้เนาะแม่
สิไปลวกกินยามคืนมันยังบ่ได้ออกมาอีก
โอ้ยังบ่ได้ออกมาแล้วว่าเรามาซื้อร้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะคือฮอดแม่ตึ๋มแฮงแม่ตึ๋มก็
มันยาก อุดหนุนแต่ร้านนี้ล่ะจ้า
อุดหนุนตลาดนี่ไปร้านอื่นบ่ได้เห็นบ่แม่ <laughs> แม่ไงฝอยกำนันแพ้ก็มานี่หมดล่ะ
ร้านอื่นเขาบ่ต้อนรับ
<laughs> ต้องไปหยังเดี๋ยวไปต้อนรับ <laughs>
จังซี่ล่ะ
เอาเจ้าเว้าไปข่อยในแม่ขายข่อยนะข่อยจะไปเอานั่นมาให้
จ้า
พุ่นเอาไปขายได้พักพุ่นน่ะ
นี่ล่ะบ้านแม่ตึ๋ม
ให้ดาราขายให้แน่
ค่ะนี่ล่ะนี่ล่ะเบิ่งเอานี่ อาหารหวานข้าวทั้งอาหารสดอาหารแห้งอาหารแกงอาหารต้มอาหารปิ้งอาหารจี
มีหมดแนว
มีหอดแมลงมีหอดทานมีหอดฟอย
คักเนาะ
บักแตงโมบักหยังมีเบิดนี่ร้านเพิ่นพุ่นพุ่นพุ่นผู้ซื้อก็มีผู้ขายก็มี จักผู้ใดผู้ซื้อผู้ขายปนกันอยู่ เนี่ยอีหยังเนี่ยหม่องสำคัญพี่น้องขาอ่านแน่เนี่ย คำคมของร้านนี้ใจประสงค์สิมาซื้อของให้ถือเงินมานำในเด้อจ้า อย่ามายืนแพ้แว่จอบแต่สิเซ็นไหลจ้า <laughs> นี่คติประจำร้านแม่ตึ๋มเด้อค่ะเด้อไผมากกัน
เตรียมเงินมานำ
ถือเงินมานำแน่ค่ะ
จะมาเต้นในติแม่
อย่ามามีแต่เส้นหลาย ยามมื้อเช้าไปตลาดเอาเงินสดไปซื้อเด้
เออ
ตะวันมาเห็นน่ะถึงเส้น
เขาบ่ให้เซ็นเด้แต่ว่า บัดมาเฮียนแม่ตึ๋มนี่เซ็นอย่างเดียว
จะอยู่เขารักนี้จากหายเดียว
ที่แรกมาเฮียนแรกก็ว่าสิมาเซ็นแล้วพอได้เห็นป้ายตัวนี้บ่กล้าเซ็น
<laughs> เป็นไปโอกาสเต้นเลยติแม่
เห็นป้ายบ่กล้าเซ็นเลยค่ะ
คนไทยไปหาฟักไหนได้
เบิ่งผัก
นี่ผักน้ำว่านเป็น
เพียผักมีเบิดสุผัก ผักใดเขาว่าเคยมีก็มีมีฮอดผักกะแยงอุ้ย
จะแม่นโพดติ
กะหล่ำปีก็มีผักกาดเขียวก็มี
โออิซีกัน โออิซีกับบ่มี
มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมีฮอดของแห้งเห็ดแห้ง มีเบิดเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องป้องไป เครื่องต้มยำเครื่องแกงเครื่องอ่อมมีเบิดเนี่ย ผักขนงคะน้า พุ่น
อันนี้ก็จะเป็นผักเจ้าของนวลผักเจ้าของ ที่ไม่สวย
ล่างอันกับผักเจ้าของเอาเด็ดมาขายก็มีข้างนอกมันหยังล่ะนี่ บักแตงโมก็มี บักทั่วก็มี <laughs> ของแห้งก็มี หนังแห้ง มีฮอดเห็ด นาบ่แม่นนาเห็ดแต่นี่มีเห็ดพี่น้องจักเห็ดอีหยังแหน่บ่รู้จักชื่อมันดอก
เฮ็ดร่วมเฮ็ดญี่ปุ่นตัวแม่
เห็ดญี่ปุ่น
เออที่มาปลูกของสด
เพียของสดมีฮอด เคียงเห็ดสลัดมีฮอดกล้วยมีฮอดบักอือ โอ้ย ยอมรับอยู่บักพริกหยังว่าหน่วยยาวขาดลาดวานบักบวบ พวกนี้บักพริกแม่หน่วยใหญ่หน่วยยาวคักแท้
โฆษณานี่ได้แน่นอนเลย
มีเบิดทุกชนิด
แม่เอามามองนี้มองหมูย่อแม่มองลูกชิ้น
พูดพูด
ใส่ไปมองลูกชิ้น ให้ดารา
มีฮอดลูกชิ้น
ให้ดาราขายให้จ้ามือนี้
มีฮอดลูกชิ้นผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยวก็มีลูกชิ้น มีฮอดหมูมักย่อง มีหยังล่ะหมูมักย่อง
หมูหยังล่ะแม่หมูมักย่อง
หมูยอ
โอ้ยขอยสิได้จื้อได้ซะเนี่ย
<laughs> ก็ย่อแต่ยังย่องเนาะ
เอ้ยจังย่องติ
มีฮอดหมูมักย่อง
มีหอนหมูมักง่อง
โอ้ยสมชื่อว่าเราตลกเนาะเราก็เว้าไปได้เนาะเรา
มีฮอดหมูมักย่อง
เป็นความอ่อนหลอนเนาะแม่
แม่นหยังล่ะพัดลมห้างอิหยังล่ะคือเป็นจังซี่แม่นหยังนี่แม่
โอ้ยแนวไรแมงวันแล้วก็จะเปิดให้เบิ่งแน่
เปิดมันก็ได้แม่นหยังว่าเป็นพัดลมห้าง
<laughs> แนวอันไรแมงวัน
โอ้เอาพัดลมห้างมาเฮ็ดมาดัดแปลงเอาใบพัดออก
อ๋อ
ไรแมงวันต้นนี่แม่
เอาลวดเคี่ยนใส่ดีๆซะแล้วบัดนี้ก็สิ
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแนวไรแมงวันแม่ตึมตัวนี้
ให้มันหมุนแลแมงวันซะติ โพดโพคักเนาะ
อันแม่ตึมบ่มีเวลาไล่แมงวันไล่ให้พัดลมไล่ให้
เออ จักซี่ก็สิว่าเฮ็ดเป็น
เอามันดีดิล่ะแม่
เออ
ไล่ติดติดติดไปโลดแล้ว
นั่น
ไล่แมงวันอย่างเดียวเด้ออย่าไล่ลูกค้าเด้อนี่
ไล่แมงวัน
พูดน่ะเสียบปลั๊ก
เพิ่นก็เสียบปลั๊ก
เดี๋ยวมันก็สิหมุนบาดนี้
ใส่ มันคือนั่นไล่แท้
มันทันได้แล่นเนาะต้องซอยมันจะเกิน
ฮะ
ซอยมันหมุนซะ
หมุนผิดทางบ่คือมันจังได
บ่มันทันได้มันนั่น แต่เลิกก็บ่ใส่น้ำมันให้เนาะมันก็เลยซอยมัน
ฮะเอาเลย อัน
นั่นเด้
ซะก่อน
โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เออนั่นก็
มันแต่แมงวันย่านย้อนมา
อันเดี๋ยวมันไปนั่นเด้
โอ้
นั่นล่ะแนวไรมันวันจ้า
โพดโพข้างนอกนี่บ้านแม่ตึ๋มพี่น้องคะเบิ่งเอาโลด เฒ่าแก่ใหญ่ประจำบ้านนี่แหละโอ๊ยโอ๊ยตกหลุม
ใส่แม่มันไหนมันได้จักนาทีแล้วนั่นแม่หาที่ไป
หกแล้ว
เอ้า
ได้หกก็ได้คือกัน
ขอบคุณมากนะจ๊ะคุณแม่
จ้าค่ะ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 
ซ่องอีหยังก็แม่แด้แม่ซ่องแม่แด้แม่
ฝากซ่องแม่แด้แน่เด้อซ่องดักแด้ชาแนล
จ้าดักแด้ชาแนลแม่ตึ๋มกับชาแนลคือกันเนาะจ้าเนาะ
เอาชาแนลไว้มันจังทันสมัย
จ้า จ้า ฝุ่นแม่จ้าเราก็มาซื้อของเราสิเมียแล้วนั่นน่ะ
หลายอย่าง
เออเราสิเมียแล้วบ่เห็นหน้าเห็นแต่ข้อหันบานเห็นแต่ตัวมันแม่จ้อยก็ได้ เออเอานั่นฝุ่นแม่จ้อยเรายืนอยู่หนทางมันจ้า ขอบคุณมากมากๆจ้าแม่แด้เอ้ยที่มาอุดหนุนร้านแม่ตึ๋มจ้า